โอเคครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแบบไม่เปิดกล้องแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ว่านี้เราเป็นรายการไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอคลิปนี้ตัดแบบเอ่อเรียงเรียบร้อยเสร็จก็เดี๋ยวจะเอาไปลงทาง YouTube นะครับ แต่เอ่อขอเริ่มเรื่องแรกเลยกัน เรื่องแรกก็คือ เรื่องตลก 69 เดอะซีรีส์ อืม อันนี้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งฉายทาง Netflix นะครับ แล้วก็ผมก็เพิ่งได้ดูเมื่อประมาณ เอ่อ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งดูจบแบบสดๆร้อนๆเลย แล้วหลังดูจบรู้สึกยัง รู้สึกยังไง เอ่อ สำหรับผมเหรอ ผมรู้สึกว่า อันนี้ขอมองในมุมแบบคนที่เคยดูต้นฉบับมานะ ผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นซีรีส์ที่ดีนะครับ ถ้าแบบ ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติคนดูต้นฉบับมา มันจะเกิดการเปรียบเทียบค่อนข้างเยอะมากอะ แล้วก็ทำให้แบบบางจุดมันก็แบบ มัน มันดี คือ คือมันดีนะ แต่แบบบางจุดผมรู้สึกในฉบับเนี้ยมันเข้าถึง มันเข้าถึงไม่ได้สุดอะ แล้วอีกประเด็นคือมันเข้า มัน มันเล่าอะไรของมันก็ไม่รู้บางจุด ขยายแบบ ขยายจุดที่แบบ เฮ้ย จู่ๆแบบ อ้าว เล่าเรื่องนี้เฉยเลยอะไรวะ แต่ว่าพอมาถึงแบบจุดจบอะ จุดจบของเรื่องราวแล้วอะ คุณจะเข้าใจเลยว่ามันเล่าไปทำไม แต่ว่าแม้มันจะงงๆแบบ มันรู้สึก ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันค่อนข้างอินดี้อะ อินดี้มากกว่าเวอร์ชันหนังอะ เวอร์ชันหนังผมรู้สึกว่ามันยังตรงไปตรงมา แล้วก็จบแบบ เอ่อ จะเรียกว่าจบแบบสมบูรณ์ก็ได้ไหม แต่ว่ามันก็ไม่เชิงจบสมบูรณ์อะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนังอีกเรื่องนึงที่ดีมากๆเลยนะ ของเป็นเอกอะ ถ้าสมมติย้อนกลับไปดูอะ ย้อน ย้อนกลับไปดูแบบ หนังแบบเมื่อประมาณแบบ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะครับ อืม เริ่มที่เอางั้นผมขอพูดถึงข้อเสียก่อนแล้วกัน ข้อเสียของซีรีส์นี้ผมรู้สึกว่าบางจุดมันอย่างที่บอกมันไม่ต้องเพิ่มก็ได้ หรือว่ามันเพิ่มก็ได้ มันยังรู้สึกว่าแบบ เอ่อ อธิบายไงดีอะ มัน มันไม่ค่อยมีความลงตัวในบางจุด แล้วแบบบางจุดก็แบบ อ้าว จู่ๆแบบ เอ้ย เอ้า มึงเล่าขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วบางจุดก็แบบ เอ้า เอ่อ คือเราควรจะคิดยังไง เราควรจะแบบตลกไหม เราควรจะยังไง คือมันเข้าใจแหละ มันเป็นแบบ เอ้ย ข้อแบบสิ่งที่คนสร้างเขาต้องการจะ เอ่อ ทำขึ้นมานะ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเลยคือมัน มันเล่าแล้วแบบ บางจุดก็เปลี่ยนมันก็ work บางจุดก็แบบ เอ้ามึงเปลี่ยนทำไมเนี่ยอะไรประมาณนั้นอ่ะ อีกอย่างคือ ผมรู้สึกว่าพอมันเปลี่ยนเวอร์ชั่นนี้ไปอ่ะ มันความคลาสสิกอ่ะมันดูหายไปแบบ ค่อนข้างเยอะอ่ะ มันแล้วในเวอร์ชันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แบบเอ้ยก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางตอนแรกผมนึกว่าแบบ อ้าวมันจะเล่ายุคเดียวกันแล้วเดี๋ยวค่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวน่าจะก๊อปวางก๊อปวางสรุปไม่ใช่ครับมันเป็นเวอร์ชั่น ใหม่ของมันเลยแต่ว่ามัน มันขยายเรื่องราวแล้วก็เพิ่มแบบ เอ่อบริบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเออถ้าพูดในมุมนี้นะสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วนะ แล้วก็ อันนี้พูดแบบไม่สปอยนะผมรู้สึกเอามาที่ข้อดีกันบ้างข้อดีผมรู้สึกว่าแก่นหลักของเรื่องมันยังเล่าออกมาได้ดี แต่แค่ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันดูแบบอินดี้ไปหน่อยอ่ะอินดี้ในที่นี้คือแบบดูยากแล้วแบบบางจุดก็เล่าแล้วแบบเล่าเล่าเล่าอะไรของมึงอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะเออ คือแล้วก็ บางจุดอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่ามันใช้เรทไปสุดอ่ะ ใช้คำนี้แล้วกันไปสุดเลยอ่ะ บางผมรู้สึกว่าบางเนื้อเรื่องคือมันมันไม่ต้องมีก็ได้อ่ะแต่ว่า เนื้อเรื่องมันกว้างเอาถ้าสมมติคุณเคยดูต้นฉบับมานะ เนื้อเรื่องมันกว้างเอ้ยฉบับฉบับนี้คือกว้างมาก เราจะได้เห็นแบบโอ้โหคือ บางจุดผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเล่าก็ได้อะแต่เข้าใจที่มันจะสื่อนะ แต่แค่แบบมันไม่จำเป็นต้องเล่าอ่ะเออในมุมในมุมมองผมนะ แต่ก็พวกเมสเสจอะไรก็พวกแบบ เนื้อหาเนี่ยอันนี้ที่แบบใส่เพิ่มเข้ามาให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ จะเรียกว่าจุดแข็งได้ไหมแต่ว่ามันก็ไม่เชิงเป็นจุดแข็งอะแต่ว่าเล่าออกมาได้แบบลงตัวแล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าฉากแบบ เรียกว่า ฉาก โหดๆฉากดิบๆแล้วฉากบทสนทนาแบบคมๆอ่ะ เวอร์ชันนี้ก็ ผมรู้สึกว่าผมกลับชอบเวอร์ชันแรกมากกว่านะในมุมมองผมนะ พอ คนที่ดูแบบเวอร์ชันนี้มาก่อนแล้วก็กลับไปดูเวอร์ชันหนังอ่ะ ก็มันก็ มันก็คนละแนวอ่ะเออแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า ในมุมมองของผมนะผมยังรู้สึกชอบเวอร์ชันภาภาพยนตร์มากกว่าครับ ก็แล้วก็ หกตอนนี้มันดูเพลินไหมผมรู้สึกว่ามันก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้แบบ ถามว่ามันเบื่อไหมมันก็แบบไม่ได้เบื่อแบบหาวอ่ะ คือมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ติดตามเรื่องราวในภายแบบภายในแบบเอ่อเวลาสั้นๆ เออ ยกเว้นแค่ตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายมันจะยาวแบบชั่วโมงหนึ่งอ่ะ แล้วก็ผมไม่ค่อยชอบตอนจบที่แบบจบแบบ เข้าใจแล้วมันเขาอยากจบปลายเปิดแต่แบบ มัน เออก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่เอาเป็นว่า ผมบอกไปแล้วนะแต่ว่าอันนี้ไม่ขอสปอยแล้วกันว่ามันจะจบอย่างไรเออ แล้วก็เรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ ก็ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ทุกตอนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ